พี่คะพี่คะ พี่คิดว่าแรงบันดาลใจจากธรรมชาติสู่ความคิดสร้างสรรค์คืออะไรกันคะ มีไหมคะ
คือน่าจะแบบเป็นการที่แบบเหมือนเราได้ไปมองธรรมชาติสวยๆได้ไปเที่ยวไปมองบรรยากาศแล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบมีจินตนาการขึ้นมา
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบวาดภาพนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าการความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็เกี่ยวกับวาดภาพเหมือนกัน แล้วธรรมชาติเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจไงก็คือนี่เป็นคนที่ชอบวาดวิวอยู่แล้ว ชอบวาดวิวธรรมชาติ แล้วแบบเวลาที่เราดูเป็น ref ดูเป็นอะไรเยอะเราก็จะมีความคิดที่ว่า เราแบบว่าอยากรักษานะ อยากรักษาธรรมชาติให้ได้แบบมาเป็น reference ให้เราวาดต่อไปเพื่อที่เวลาเราวาดเนี่ยแล้วเราก็เอาไปให้คนอื่นดูใช่ไหมมันเหมือนเป็นการถ่ายทอดจากภาพวาด โดยที่ภาพวาดตรงนั้นน่ะมีอยู่จริง ๆ ไม่ใช่ป่าไม้ในอุดมคติอะไรก็ตามอะไรแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ จากที่เราได้ทำการสัมภาษณ์เพื่อนๆมาแล้วนะคะ เราก็ได้คำตอบที่แตกต่างกันเยอะมากๆ ซึ่งแรงบันดาลใจจากธรรมชาติสู่ความคิดสร้างสรรค์ในความคิดของเราเนี่ยก็คือ คือ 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 ไปดูกันเลยค่ะ โดยชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วนะคะว่า แรงบันดาลใจจากธรรมชาติสู่ความคิดสร้างสรรค์ โดยธรรมชาตินะคะมักเป็นแรงบันดาลใจในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การชมวิวทิวทัศน์ หรือว่าการจินตนาการสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะนั่นเองค่ะ หรือว่าอย่างที่ทุกคนนะคะนิยมในปัจจุบันมากๆนั่นก็คือ การฟังเพลงนั่นเองค่ะ โดยที่ศิลปินนะคะจะมีอารมณ์ศิลป์ก็มาจากแรงบันดาลใจนั่นเองค่ะ และการที่เราอยู่กับธรรมชาติบ่อยขึ้นนะคะ ธรรมชาติเนี่ยก็จะช่วยบำบัดจิตใจหรือว่าช่วยฮีลใจนั่นเองค่ะ และธรรมชาตินะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมองโลกในแง่มุมใหม่ ๆ หรือว่าทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ ๆ ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมานั่นเองค่ะ